สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูผักชีฝรั่งนะคะ ผักชีฝรั่งนี่เป็น พืชที่ปลูกง่ายมากนะคะ ขยายพันธุ์ได้เยอะเร็วด้วย ขยายพันธุ์โดยการแยก ต้นมันนะคะ แยกต้นออกไปปลูก นี่ค่ะต้น แยกต้นของมันออกไปปลูก มันจะมีลูกเล็กๆ อันนี้ก็คือ มันเกิดจาก ดอกของมันร่วงนะคะ ดอกของมันร่วงตรงเนี้ย เวลามันแก่จัดเนี่ยค่ะ เรามาดูดอกของมัน จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ตรงนี้แหลม โดนมือก็จะเจ็บนะคะเนี่ย มันแหลมมาก แข็งด้วย เนี่ยค่ะ ถ้ามันแก่ เหลืองนะคะ เราก็เพียงแต่ไปวางไว้ตรงที่เราต้องการจะให้มันขึ้นตรงไหน เราก็ไปวางไว้ตรงนั้น มันก็จะขึ้นของมันเองนะคะเนี่ย ไม่ต้องไปปลูกให้มัน ยาก แต่ว่าเวลามันขึ้นแล้ว มันก็จะเป็นกระจุกอย่างนี้ เราก็ต้องแยกหน่อยนะคะ แยกออกไปปลูก เนี่ยค่ะ ได้เยอะแยะเลย ดูนะคะเนี่ยต้นเล็กๆกำลังขึ้นนะคะ เต็มหมดเลย ปลูกง่ายนะคะ แล้วก็เมล็ดมันก็ราคาแพงนะคะ ที่เขาซื้อมาปลูกกันที่ว่าเป็น สวน ที่ใช้ผ้าสแลนคลุมอะค่ะ เขาใช้เขาจะซื้อมากิโลละเกือบสองพันเลยนะคะ แต่ของเราไม่ได้ทำใหญ่ขนาดนั้น เราแค่ปลูกไว้กินไว้ขายเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์เองโดยการใช้ดอกมันหรือแยกลำต้นมันออกมานะคะ ปลูกง่ายทนแล้ง ปลูกครั้งเดียว จบ ไม่ต้องไปปลูก บ่อยๆซ้ำๆ ยิ่ง ยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะคะ เอาเด็ดออกมาทำอาหารพวกต้มยำ พวกลาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หั่นใส่ต้มยำใส่ลาบ เดี๋ยวใบใหม่มันก็ขึ้นมาอีกโดย เพียงแต่เราแค่รดน้ำให้มัน อันนี้ปุ๋ยแทบจะไม่เคยได้ได้ใส่มันเลยนะคะ ก็จะใส่แต่พวกขี้ไก่ พอเราเลี้ยงไก่ไว้เราก็เอาขี้ไก่มาใส่ไว้นะคะ มันก็จะขึ้นของสวยงามของมันเองนะคะเนี่ย ดูต้นใหญ่มาก เนี่ย เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่ว่าปลูกเมื่อ เมื่อฤดูฝนนะคะ มันโตโตเร็วมากนะคะ เดี๋ยวพาไปดู นี่นะคะ ผักชีฝรั่ง กระจุกนี้ปลูกไว้เมื่อช่วง ต้นฝนนะคะ เนี่ยค่ะ ไปจิ้มมาปลูกตั้งแต่ต้นมันยังเล็กๆอยู่นะคะ เนี่ยปุ๋ยไม่เคยได้ใส่มันเลยนะคะเพื่อนๆ ดูสิ มันจะได้ขยายพันธุ์อีกแล้วนะคะเนี่ย เราไม่ต้องไปซื้อพันธุ์มัน เราเพียงแต่ขยายแยกต้นออก นี่นะคะ ดูใบ ใหญ่มาก ดอก ดอกงามด้วยนะคะเพื่อนๆ ปีนี้ฝนดีมันก็เลย สวย โตเร็วนะคะ ไม่เคยได้ไปทำกับข้าวเลย ว่าจะเอาขยายพันธุ์อีกนะคะ เอาดอกมันขยายออกไปอีก มันเป็นพืชที่ปลูกง่ายทนแล้ง เนี่ยค่ะ แล้วก็ ถ้าเราอยากเอาไปขายเราก็ ถอนทั้งต้นทั้งรากมันนะคะ แต่ เอาไปขายให้ส่งให้แม่ค้า ตามตลาดค่ะ กิโลหนึ่งก็ สามสิบบาทหรือเปล่า กิโลหนึ่งก็ประมาณสามสิบบาทนะคะ ถ้าจำไม่ผิด เห็นเขาไปขายที่ตลาดผักกัน แต่ของเขาจะยาวกว่านี้นะคะ ของเขาเป็นแบบว่า ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย ใส่รดน้ำแบบให้มันน้ำมันขังตลอดเลยนะคะ ของเรามันปลูกแบบธรรมชาติ ทิ้งทิ้งขว้างๆ ปลอดสารด้วยนะคะ ก็เลยจะออกมาลักษณะนี้ อันนี้จะขยายพันธุ์มันต่อไปอีกนะคะ เลย เลยไม่ถอน แต่จะขยายด้วยการ เอาดอกมัน ไปโรยไว้ หรือไปวางไว้เฉยๆอะค่ะ แค่นี้มันก็ขึ้นละ นี่ค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆลอง ปลูกดูนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้อง เอ่อ ไปหาซื้อพันธุ์ให้ยากนะคะ พันธุ์มันก็แพงนะคะ พันธุ์ ที่เห็นเขาปลูกไอ้เป็น ธุรกิจเลย ก็ เม็ด เม็ดมันกิโลละเกือบ สองพันนะคะ แต่ของเราปลูกไว้กินเอง ไว้ขายบ้างเล็กๆน้อยๆ เพราะเราว่า เพราะเราปลูกผักสวนครัวพวกถั่ว ถั่ว ฟัก แตงกวาอะไรพวกเนี้ย บวบ ไม่เคยได้ผลผลิตเลยค่ะ เราก็เลยปลูกพวกเนี้ย มันทนดี แล้วพวกนั้นอ่ะ ไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้มีปุ๋ยให้มัน มันก็จะตาย ไม่ออกลูกออกผลนะ แต่แบบเนี้ย เราสามารถปลูกทิ้งๆได้เลยนะคะ เพียงแต่ปลูกไว้ใต้ร่มหน่อย ที่มีร่มลำไรอะค่ะ แค่นี้ก็สามารถปลูกได้แล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะคะ หากเพื่อนๆสนใจอยากปลูก สามารถไปหาเม็ดหา ต้นมันมาปลูกได้เลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ